ทีวีซัมซุงเครื่องนี้นะครับ อาการฟ้าผ่านะครับ ลูกค้าแจ้งบอกอาการฟ้าผ่ายกมาช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเช็คดูนะครับว่า เครื่องจะเสียหายมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับอาการฟ้าผ่าครั้งนี้ ลูกค้าก็จดเบอร์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเช็คอยู่นี้ในส่วนของตัวนี้จะเป็นสาย 2 นิ้วนะครับผมจะเป็นจอแบบ HD นะครับ สายแพแบบสายแบนตัวนี้นะครับ ส่วนทางด้านชุดจ่ายไฟก็จะเป็นชุดแบบ switching ก็จะมี switching ชุดจ่าย 1 ชุดนะครับ ก็คือชุดนี้จะจ่าย 13 โวลต์ออกไปหาเมนบอร์ด ส่วนคำสั่งก็จะมีคำสั่งป้อนกลับมาก็จะมี power on แล้วก็จะมี black light on นะครับสำหรับส่วนคำสั่งที่จะป้อนกลับเข้ามานะฮะในส่วนของตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูก่อนว่าไฟส่วนไหนมี แต่ว่าผมคาดเดาไว้ว่า บอร์ดจ่ายเมนบอร์ดตัวนี้อาจจะมีปัญหาแล้วก็ถ้าผ่าหนักนะครับ ก็จะทำให้เมนบอร์ดตัวนี้เสียตามไปด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้เช็คนะครับ ว่าจะมีการเสียหายหรือเปล่า เบื้องต้นเราก็ต้องมาทำการซ่อมชุดจ่ายไฟตัวนี้ให้ออกก่อนนะครับ การเสียบปลั๊กวัดไฟนะครับเราจะทำการเช็คช็อตก่อนนะครับ ว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนช็อตไหมทำการวัดฟิวส์ถ้าฟิวส์ไม่ขาดก็แสดงว่า MOSFET ไม่ช็อตนะครับ ตัว power จะไม่ช็อตนั่นเองแล้วก็ทำการเช็คดูได้นะครับอันนี้จะเป็นมิเตอร์ทำการเช็คดูอันนี้เข็มขึ้นนะครับผมฟิวส์ก็ทำการเช็คฟิวส์ฟิวส์ไม่ขาดก็หมายความว่าตัว power ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับโอเค ไฟนะครับ เราจะทำการเสียบปลั๊กวัดไฟ 13 โวลต์ดูก่อนนะครับ ผมก็จะทำการเสียบปลั๊กวัดไฟว่าไฟออกไหมนะครับทีนี้ผมถอดปลั๊กลอยแล้วนะครับ ปลั๊กไปส่วนปลั๊กที่ไปเลี้ยงเมนบอร์ดก็ผมถอดลอยไปแล้ว อันนี้ผมก็จะทำการลองวัดไฟดูนะครับว่าไฟจะมาถึงภาคไหนนะครับ อันนี้วัดไฟ 300 นะครับ ว่าจะมาถึงไหมนะครับ ถ้าไฟ 300 มาถึงก็ระบบฟิว filter rectifier ปกตินะครับ power มีมาอย่างนี้นะครับปั๊บไฟ 319 มาปกตินะครับ ไฟจ่าย 13ล่ะ แล้วก็มาเช็คดูไฟจ่าย 13 นะครับ เช็คดูจับ ground เช็คดู 13 โวลต์ออกไหม 13 โวลต์ไม่ออกสักชุดนะครับ เพราะฉะนั้นชุดจ่ายไม่มีเราต้องทำการเช็ค switching นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเช็คไดโอด rectifier ก่อน ตัวแรกตัว 5 โวลต์ตัวนี้ไม่เป็นปัญหานะครับ ส่วนตัว 12 โวลต์ตัวนี้เหมือนคล้ายๆจะช็อตนะครับเห็นนะครับ สังเกตว่าคล้ายๆจะช็อตนะครับตัวนี้นะครับที่ปกติอยู่เพราะนั้นผมจะเบื้องต้นผมจะเช็คไดโอด rectifier ก่อนนะครับการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมซ่อมไฟออกแล้วทีนี้เราจะมาทดสอบดูว่าไฟจ่ายหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฟ้าผ่านะครับ เครื่องนี้อาการฟ้าผ่า ชุดจ่ายไฟไม่จ่ายก็ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วเราจะมาเช็คดูว่าไฟจ่ายไหมนะครับผม switching ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ สำหรับเครื่องนี้ ผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ วัดไฟนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็วัดไฟ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วทำการเปิดกดสวิตช์นะครับ จ่ายไฟเข้าไปนะครับ ปั๊บ backlight ติดเห็นไหมครับก็แสดงว่า ชุดจ่ายไฟทำงานปกติแล้วนะครับเพราะว่าสังเกตว่าผมจ่ายไฟเข้าไป backlight ติดแล้วนะครับอันนี้หลังจากที่เราซ่อมนะครับ ก็จะมาวัดไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าไฟมาไหม13 โวลต์ออกไหมชุด backlight ออกแล้วนะครับ13 โวลต์ต้องออก ถ้าเราจ่ายเข้าเมนบอร์ดทำงานปกติก็ถือว่าเราก็โชคดีที่ บอร์ดไม่เสียหายนะครับนั่นเองครับ ชุดจ่ายไฟก็เรียบร้อยแล้วก็มาทำการวัดไฟได้ 13 โวลต์มาไหมนะครับ 12.4 นะครับ ได้ 12.4 โวลต์ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับ ชุดจ่ายไฟเสียทำการซ่อมเรียบร้อย backlight ติดจ่ายไฟเข้าไป test ในส่วนของ เมนบอร์ดนะครับโอเคจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ standby ติดไหมเราก็ต้องมาดูชุด standby ครับว่า standby ติดหรือเปล่านะครับ ถ้า standby ติดก็โอเคถ้าไม่ติดก็ บอร์ดมีปัญหานะครับ นะครับ โอเค ตอนนี้เรา ปั๊บทำงานปกติแล้วนะครับก็แสดงว่าบอร์ดยังรอดอยู่นะครับ โอเคใช้ได้นะครับสำหรับเครื่องนี้ ก็ถือว่าซ่อมเฉพาะแค่ชุดจ่ายไฟนะครับแล้วเราก็มาทำการ test HD ดูว่า HD แจ็ค พอร์ต HD ใช้งานได้ก็จบนะครับแค่นั้นเอง สำหรับเครื่องนี้นะครับติดแล้วนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไป test พอร์ตดูนะครับโอเคใช้ได้นะครับอันนี้ภาพไม่สั่นนะครับ เวลาเราใช้เวลาเราถ่ายมันก็จะเหมือนกับสั่นแต่จริงๆไม่สั่นครับภาพนิ่งอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ไม่กระพริบนะครับจอไม่กระพริบ อาจจะเป็นที่กล้อง